สวัสดีพี่ๆอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีครับห้าสิบสามสองเริ่มเลยครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พิเศษมากเออเพราะว่าเป็นงานเปิดตัวเพลงของเราใช่ครับเพลงแซงแซงลงจริงๆภาษาเราว่าแซงลงนะครับแซงแซงออฟเฟกครับก็เป็นเพลงซิงเกิลที่สองของเองอุ้ยอุ้ยยินดีด้วยนะครับโอ๊ยโอ๊ยผิดแผ้สุดๆหรือว่ามาให้เพลงแซงแต่คนนี้เอาแซงจริงเป็นต่อเนี่ย ังหวะดี <Okay. S 1> เป็นต่อแค่เนี่ยเพลงนี้เหมาะเหมาะกับเป็นต่อเลยนะ,ะพูดถึงพูดถึงคอนเซ็ปต์ยครับ,ร,บรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่แค่การเปิดตัวเพลงธรรมดาครับมันมีชอ็อตฟ,ฟิล์มอยู่ในนั้นด้วยอัพโหลดใช่เป็นชอ็อตฟ,ฟิล์มแบบพเมยมไนท์แบบแบบรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นเพราะว่าเราอยากจะเราเข้ามาในทํางานตรงนี้มาก็เข้าปีที่สี่แล้วจริงๆจุดแรกเริ่มของผมคือการเข้ามาเพราะว่าเป็นการเป็นนักแสดง แล้วครั้งนี้ก็คือเราจะประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าคือผมจะไปเป็นแบบเดินหน้าการเป็นนักแสดงแบบเต็มตัว mm hmm. ด้วยแต่ว่าผลงานเพลงก็ยังอยากจะทําต่อไปเรื่อยๆ mm hmm. เพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากมันเป็นสิ่งที่เราทําไปแล้วเราชอบ mm hmm. เราชอบโปรเซสของการที่ได้ทําเพลง mm hmm. ได้แบบมีไอเดียแล้วก็ได้แบบเต้นๆแล้วแบบแฟนคลับร้องตามได้อะ mm hmm. เวลาไปออกตามอีเวนต์ต่างๆเรารู้สึกว่าเราเราชอบในการทําเพลงด้วย mm hmm. แต่ว่าสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะเป็นภาพที่ชัดขึ้นในปีนี้ครับ ก็สุดๆเลยครับ mm hmm. เพราะว่าตอนในวัยเด็กจริงๆจริงๆ,รงๆเราเรา,เราก็ไม่รู้หรอกับว่าโตขึ้นมาเราจะได้เป็นนักแสดง mm hmm. แต่ว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่ผมสัมภาษณ์กี่รอบผมจะรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่โกงมากเพราะว่าเราได้เป็นใครหลายๆคนแบบลองทํานู่นทํานี่ทํานั่นแล้วก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆแล้วช่วงนี้เป็นรู้สึกที่ผมแบบเปิดสุดๆ mm hmm. รู้สึกโอเพ่น hmm. <open S 2> มาก mm hmm. แล้วรู้สึกว่าเอออะไรใหม่ๆ mm hmm. แล้วก็ชอบในสิ่งนี้มากแล mm ้วแฟนคลับบอกเลยว่าอะไรใหม่ๆจริงๆใช่ซึ่งเพลงเนี้ย ผมคอนเซปต์ทั้งหมดมาจากแบบมาจุดตั้งต้นมาจากผมเองเล่าเลยอัพโหลดว่าเพราะอะไรเราถึงอยากทำคอนเซปต์เพลงนี้ชื่อแบบนี้ไปจนไปรวมถึงเนื้อเพลงจริงๆก็ผมอะแบบแกล้งแฟนคลับไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าแบบว่าฟีแบบแซงแงแกล้งเป็นลงอะไรเงี้ยไอ้นี่คือคอนเซปต์ของผมที่แบบเออไไไมม่่รรักกน็แคบต้้งงด ฉันดูเธอออกหมดแล้วไม่รักเราคงต้องปล่อยอย่ยื่อฉันไว้ดีกว่าดีไหม <Okay. S 1> เพราะหัวใจของฉันคงทนไม่ได้ oh. อันนี้คือแต่งไว้นานแล้วนาน oh. มากๆเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงตั้งแต่แต่งตั้งแต่ตอนที่เป็น last last one แล้วก็ช่วงนั้นพี่เจลพี่เจลกับเดมอนเขาจะแบบอินกับการแต่งเพลงแล้วเราก็รู้สึกว่าฝึกสกิลการแต่ง เนื้อรับฝึกการแต่งเพลงแล้วก็เราเขียนโครงเพลงนี้มานานแล้วแล้วมีโอกาสได้พูดกับพี่ทีมวันมิวสิกแต่ว่าตอนนี้เราแต่ว่าตอนนั้นไม่มีโอกาสได้ทำจนมาตอนนี้เขาก็แบบเปิดโอกาสถามผมว่าเออซิงเกิลที่สองอยากทำเพลงแบบไหนแล้วก็เลยบอกไปเลยพี่ผมมีเขียนสิ่งสิ่งนี้ไว้ก็เลยร้องให้ได้พี่ปูวพี่ดอสแล้วก็ได้พี่โฟมาทำเพลงนี้ซึ่งผมอะ ผมชอบฟังช่วงที่ผมฟังพี่ทําไทยเยอะมากผมก็เลยแบบอยากได้แบบฟิลแบบป๊อปป๊อปไอเอ็นบีเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยทําแบบไม่เคยร้องเพลงแนวนี้มาก่อนซึ่งมันมันก็เป็นสิ่งที่ใหม่มากแม้กระทั่งท่าท่าเต้นเออเขายังไม่รู้ว่าผมมีมีมีท่าเต้นอะไรเงี้ยแม้กระทั่งท่าเต้นเองผมก็เลือกโครโลกราฟเองโครโลกราฟเองแบบทั้งหมดอะไรเงี้ยแม้กระทั่งแบบว่านางเอก m อว ด้วยแบบมีส่วนร่วมแบบแม้กระทั่งปกที่ขึ้นในแบบว่าแบบแบบเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเตอร์ที่เขาฟังอ๋อแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรนะเดี๋ยวนะทุกสตรีมิ่งเออเออตดอยู่ในปากแม้ก็่ปกสตรีมิ่งผมก็แบบว่าโหวตภาพภาพนี้อะไรอย่างนี้ก็คือต้องขอบคุณทีมงานด้วยที่ที่ให้ผมแบบมีส่วนร่วมแล้วก็แบบโอเพ่นมากๆในในโปรเจกต์นี้ก็เอาง่ายๆเป็นแบบผมแบบ เกือบเกือบร้อยเลยครับ uh, ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่อีกมุมหนึ่งแล้วกันที่แฟนๆแล้วก็ทุกๆคนไม่ไม่ค่อยได้เห็นในมุมนี้ของผมเลยอะไรอย่างเงี้ยแน่ๆก็คือเนื้อร้องทางเพลงเขียน <laughs> เองอ๋อไม่ครับ <laughs> ครงโครงอะมาจากสิ่งนี้มาจากมาจากความความรู้สึกว่าสมมุติถ้าเราไม่ได้รักกันแล้วอะ่ะ uh, อย่าแซงรักกันเลย uh. มันเจ็บกันเปล่าๆก็ปล่อยแย่ๆไปเติบโตดีกว่าอะไรมาขมขานอะนรต้องแรงเนี่ยมันดุ ก็มันดูเศร้าครับแต่ว่าด้วยความที่เราเราก็บอกกับทางแบบโปรดิวเซอร์ว่าเราอยากได้ความที่มันเศร้านะแต่มันยังเท่ยังครูให้มันมีความแบบกลิ่นอายแบบยุคมีมีคนเข้าใจเพลงนี้นะแบบยุคแบบ2 0งพนอะไรเงี้ยยุคแบบฟิลแบบย้อนอดีตไปอะไรเงี้ยแบบหลายๆคนก็แบบฮ้ยฟังแล้วนึกถึงแบบเพลงที่เราฟังตอนเมื่อก่อนเลยมันจะมีกินอายแบบนี้แต่ว่าก็จะมีการดีไซน์ร้องได้ครูกิจ กุกิดเดอะไวท์นะครับได้มาช่วยในเรื่องดีไซน์ให้มันแบบดูเท่ดูทันสมัยขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วยครับถ้าพูดถึงความสุขในเพลงอ่ะมันขนาดไหนโอ้ผมในการทํางานเนี้ยชิมเนี้ยผมโคตรมีความสุขเลยพี่เชื่อเปล่าว่าแบบผมเข้าใจในการโปรเซสที่เราได้เสนอไอเดียคอนเซปต์ได้อยู่ในทุกๆโปรเซสแบบจริงๆอ่ะมันเลยรู้สึกว่า เฮ้ยเราอินกับเพลงนี้มาก嗯嗯แล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดให้ทุกคน<ม>ได้เห็นแบบพัฒนาการของผมด้วยในใ<ช>ตลอดระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมาแบบแบบเฮ้ยมันคือการลงสนามแล้วเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วลวันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนได้เห็นในสิ่งที่เราพร้อมที่จะให้ทุกคนได้เห็นในสิ่งใหม่ๆณนะตอนนั้นเราอยากให้เห็นแหละแต่ด้วยแบบสกิลหรือตอนนั้นเรายังไม่ถึงแต่วันนี้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้นแล้วก็เราอยากจะเอ็กเพรสสิ่งนี้ให้ทุกคนได้เห็นครับ ครับก็เป็นเป็นอีกมุมหนึ่งแล้วกันครับเพราะว่าผมว่าผมเชื่อว่าแบบใช่คนเรามันมีหลายมุมอยู่แล้วนิล่าสุดวันนี้นั่งฟังเพลงแล้วแบบเจโฮปเออทไมฟังเอแล้วแล้วแบบอุ้ยแต่งเนื้ออะไรไว้เผื่อแล้วเผื่อเขียนไว้แล้ววันนี้วันนี้เลยนั่งเขียนอยู่ใช่คิวリングเกอร์เนี่ยไอ้เออิงอะไรละชิงเพลงอะไรนะเออเออใช่สักอย่าง ก็อยากทำอยู่ฮะอะไรนี้เดี๋ยวรอดูรอดูแล้วกันรอดูสนุกสนุกกลับมาที่ช็อตฟิล์มเห็นว่าเราทุ่มเทสุดๆเลยในการแสดงแอคติ้งนเอกสุดสก็คือเราพอเรารู้ว่าในในในเพลงนี้เราจะได้ทําเป็นช็อตฟิล์มเราก็แบบเฮ้ยเอาละเราตื่นเต้นมาเพราะว่าการที่เราได้มาแบบแสดงแบบในเอเพราะว่าเราเรานึกถึงเมื่อก่อน เวลาเราฟังเพลงเมื่อก่อนฮนะจะดั้งดูแบบ MV เอ,อ็มวีเนาะได้ดั้งดูเอ็มวีแล้วแบบมันเพลินเอ้ยห้านาทีหกนาทีคือมันผ่านไปแต่ว่าอันนี้คือจัดเต็มคือแบบสิบสิบสองนาทีจัดเต็มแน่นอนแล้วมันเป็นอะไรที่เออว่ะพอเราได้มีสิ่งสิ่งนี้กับเพลงเพลงนี้มันยิ่งเติมเต็มแล้วก็มันเป็นอะไรที่บง่งบอกบง่งบอกตัวผมมากขึ้นในเส้นทางของวงการบันเทิงด้วย สุดาแค่รูปทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเราได้แบบไปเป็นแบบบาร์เทนเดอร์บ้างไปเป็นเด็กเสิร์ฟบ้าง<ม>จะเป็นแบบตากล้องแบบสายสืบแทุกอย่างคือแบบ<ม>เราแบบเป็นเยอะมากเลยในใน,ในช็อตฟินนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง<ม>สิ่งที่ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆจริงๆทุกอย่างที่มันทำมาเนี่ยมันคือเติมเต็มในสิ่งที่เรียกว่าเป็นออฟโรดที่สุดแล้วไหมในช่วงเวลาเนี้ยด้วยครับ<อ>ผมว่าด้วยแบบช่วงนี้เราก็เปิดกล้องด้วยฮะเดอะวิกเคตเกม แล้วก็เราก็มีหลายๆคนก็บอกว่าอัโห d ดูแบบโตขึ้นนะดูแบบมีอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่ดูแบบเปลี่ยนไปในแบบว่ามันถึงว่าดูแบบแพวพขึ้นอะไรเงี้ยก็ใช่ผมผมอาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะดูซับแบบทีมมาบางส่วนเพราะว่าผมเป็นฟิลแบบผมเริ่มเอ็กซ์ e การ acting ของตัวเองฮะมันมีหลายศาสตร์มากแต่ผมรู้สึกว่าผมเป็นศาสตร์ที่ไม่อดนิดนึง ไม่ต่อก็คือการที่เราไปเป็นตัวละครนั้นเราใช้ชีวิตประจําวันโดยการที่แบบว่าค่อยๆซึมซับตัวละครนั้นมาเรื่อยๆแล้วก็โอ้มันก็ค่อยค่อนข้างเปลี่ยนข้างในผมหลายๆอย่างเหมือนกันแล้วก็ยดีนะบวกกับการไี้มาทําสิ่งๆนี้เพราะว่าหลายๆคนก็อุ้ยโอ้โหแบบการยิ้มหรือว่าการแบบอะไรแบบการ a c ติ้งเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เห็นแบบพนาการการแบบ แสดงของผมการร้องการเต้นอะไรเงี้ยเดี๋ยววันวันนี้จะได้เห็นด้วยแล้วก็วันนี้ที่จัดมายิ่งใหญ่ขนาดนี้มีเปนแฟด้วยะต้องมีอยู่แล้วไอดีบอกเลยว่าแบบเป็นเซอร์ไพรส์ที่มันเป็นความสุขอะบางทีเราเห็นนะในในเแตแฟนๆก็บอกว่าเออคิดถึงเราอยากให้แบบว่าเราแบบ บอกว่ามีทําอะไรบ้างอยากเห็นเอารถทํานู่นทํานี้ทํานั้นบ้างคือบางทีมันคันปากไงอยากพูดละมันคันปากอ่ะมันอยากพูดแต่มันพูดไม่ได้แต่วันนี้วันนี้นะครับทุกคนก็จะได้เห็นภุมในปีนี้ทั้งหมดเกือบทั้งหมดเกือบทั้งหมดที่เป็นที่ออฟโรดจะได้ทเ,เดี๋ยวรอดูยัง<อ>พูดไม่ได้แต่รอดูเเลยเรื่องการแสดงปีนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวแน่นอนเพลงก็ไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน เพงมีโปรเจกต์พิเศษเพราะว่าเราจะมีแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะไปยิมอะไรอะไรนะซองเดลี่โอเคแน่นอนได้ก็จะมีแบบว่าซองเดรี่นะครับผมก็จะเป็นเป็นเรื่องราวของแบบเป็นแบบเป็นเพลย์ลิสต์ของอัพโหลดแต่จะมีกี่เพลงเดี๋ยวต้องไปรอดูใช่การแสดงก็ไม่ได้มีเรื่องเดียวการแสดงก็ไม่ได้มีเรื่องเดียวแน่นอนแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆแบบฉีกได้เล่นแบบ คาแรคเตอร์ที่มันฉีกในเวลาไล่เลี่ยกันแบบท้าทายผมมากปีนี้เป็นปีที่ท้าทายผมมากแล้วก็โอกาสเข้ามาขอบคุณสำหรับโอกาสแล้วก็ขอบคุณแบบขอบคุณจริงๆมันเป็นอะไรที่สนุกมากช่วงนี้แล้วก็ช็อตฟิล์มเนี่ยได้พี่หนุ่ยมาที่เขาแบบทําเพลงให้กับลาบานูนอะไรเงี้ยเชี่ยววิเศษผมมาดูตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยจนตอนตั้งแต่เด็กตอนนั้นผมยังแบบแบบมัธยมต้นอยู่เลยอ่ะฟังแบบเชี่ยววิเศษ ผูกลังเอาไว้นะเป็นนักบอลเตะอะไรอยี้เขามาทําให้เราเ็าสนุกมากแล้วก็ได้แบบว่าพี่คิวมาอีกพี่คิวก็เนี่ยผมดูสงครามสงดวดอ่ามีคนแซวนะเป็นรีนุกเนี่ยเขาแบบไปตัดสายพาได้แบบอันนี้แล้วก็เราออกจากบริษัทมาแบบมาทิ้งผมอีกทีนึงหรือเปล่ามาเชื่อมโยงกับช็ตพิมเรามาชัดมาเชื่อมโยงแฟนคลับเขาเก่งผมว่าไปเป็นผู้นำกลับเลฮะไปเป็นแบบคนเขียนบทคือ ต้องรอดูอันนี้ต้องรอดูเพราะว่ามันมีคนที่แบบว่าคิดว่าจะเป็นแบบนี้แต่ว่าก็ผิดเยอะใช่แต่ผมไม่อยากแบบไปแซวเขาเด้อกลัวเขาล้มอะไรอย่างงี้แงผมไม่ชอบให้แฟนขับล้มอยู่แล้วครับเป็ยังไงถ้าแฟนขับล้มปุ๊บมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอาฟูกไปรับเองเผื่อๆม่ต้องใช้ฟูกเดี๋ยวผมนอนรออย่างงี้เลยแอลพาวเวอร์เป็นแรงซฉพาตที่สำคัญเหราบเราเป็นแรงซัพ์ตที่สำคัญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่มีทางให้แฟนขับล้มลงไปที่พื้นแน่นอน คือสุดๆฮะในสายเพลงคือแบบอยากจะบอกว่าเราได้ทํางานกับคนเก่งๆเราได้แบบแนวคิดอะไรใหม่ๆแบบมุมมองใหม่ๆจากคนเก่งๆแล้วเราก็ได้รู้ว่าเออการร้องอ่นบีเป็นแบบนี้การทําดนตรีเป็นแบบนี้การแสดงหรือว่าการแบบว่าเล่นกับคู่เป็นแบบนี้มันคือการเรียนรู้ตลอดเวลาซึ่งโปรเจกต์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสเต็ปที่ทำให้ผมโตขึ้นเหมือนกัน แบบเยอะเลยฮะช่วงนี้แบบผมได้ทํางานคือที่ผมหายไปหายหน้าหายตาเนี่ยเล่นเกมไม่ได้เล่นใช่เออแต่เล่นมุกเลยไม่ใช่นะฮะผมทํางานตลอดเวลาเลยแบบว่าแบบคนบอกว่าเอออยากเห็นไปนู่นนี่นั่นแต่ผมทํางานตลอดเวลาจริงๆนะควคใจก็ยาว่าด้วยเอาจริงๆผมสิ่งที่ผมอยากทํามาตลอดแล้วผมก็เคยพูดในรายการคาเกะกับพี่จังแฟนคลับให้ผมมาเยอะมาก เยอะมากๆแบบจริงๆตั้งแต่วันแรกวันที่ผมไม่มีอะไรเลยจนมานวันนี้เรารเราสามารถไปกินข้าวโดวยที่เราไม่ต้องดูราคาที่ถูกที่สุดลแล้ว,ลวอะแล้วเรารู้สึกว่าแฟนคลับให้ผมมาเยอะมากสิ่งที่ผมจะตอบแทนให้เขาได้และทั่วถึงมากที่สุดก็คือผลงานเพราะว่ามันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราตั้งใจกับมันมากแค่ไหนแล้วเราอยากทำเพื่อเขาเพราะว่าแฟนคลับเขาก็รอดูผลงานของเรามาตลอดเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่ผมจะไม่ทําให้เขาผิดหวังแล้วก็ ผมท่อนนี้ในเพลงตีมของที่หนึ่งในใจของเธอยังอยู่ในหัวใจแบบแล้วก็อยู่ในหัวผมตลอดก็คือขอการในฉันพิสูจน์ฉันจะทาให้ดีที่สุดวันนั้นผมได้โอกาสมาวันนี้ทําไมผมถึงจะไม่ทําให้มันเต็มที่และทําโอกาสทุกๆอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ผมรู้ตัวว่าผมไม่ได้เก่งตั้งแต่แ,ตแรกแต่คนเราสามารถเก่งขึ้นได้แล้วก็พัฒนาตัวเองได้แล้วก็นี่นะฮะวันนี้คือ ความภาคภูมิใจที่ผมจะให้แฟนคลับทุกคนได้ดูพี่พี่สื่อด้วยที่ตามมาตั้งแต่แรกรู้อยู่แล้วว่าผมไม่ได้มาเส้นทางนี้ไม่ได้ถนัดในเส้นทางนี้พูดไม่เก่งเลยแบบอาจจะเป็นเด็กน้อยแต่ว่าวันนี้นะครับผมโอ้โหผมดีใจครับขอบคุณ <c oughs> พี่พี่ตั้งแต่วันแรกที่พี่สื่อทุกคน <c oughs> ด้วยที่คอยแบบ สัมภาษณ์แล้วก็คอยให้กาลังใจแล้วก็คอยอยู่ข้างๆกันแบบนี้ตั้งแต่วันแรกจนมาวันนี้ครับเรต้องขอบคุณตัวเองด้วยที่แบบว่าเราก็ใจสู้เหมือนกันก็ไม่ลป็ดก็ด้วยครับไอ้นี้มันก็ก็เป็นอะไรที่พิสูจน์ตัวเองเหมือนกันยากมากๆเหมือนกันเพราะว่าเราใจใจสําคัญมากมันมีช่วงที่แบบรู้สึกว่าหรือว่าเราไม่เหมาะกับเส้นทางนี้เลยมันมีครับเพราะว่าเราไม่มั่นใจเลยครับจนแบบว่า เราก็ได้แบบพ่วมกลับมานะฮะที่ด h e วิ c เต d g เกมนี่แหละแบบพบพุ่มกลับที่มี PR ที่ทำให้ผมมั่นใจขึ้นมากแล้วมันส่งผลกับผลงานช่วงนี้ทั้งหมดเลยแบบแบบทั้งการแสดงทั้งผลงานเพลงและที่สําคัญผมอยากจะบอกกับทุกคนมากๆเลยครับว่าทีมงานแบบ Open มผมรู้ว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกใจใครหลายๆคนแต่ว่าผมอยู่เขามาเนี่ยเขาทํางานแบบหนัก มากมากจริงๆแล้วก็เขาแบบให้ใจผมเยอะมากๆเขาให้โอกาสผมแล้วเขาเชื่อมั่นในผมแบบตั้งแต่วันแรกอะพี่ตั้งแต่วันที่แบบไม่มีใครที่จะแบบเชื่อมั่นเราเลยว่าแบบผมจะทําในเส้นทางนี้ได้ไหมแต่เขาเป็นคนที่แบบไฟ์กับเรามาไฟต์ให้เรามาโดยตลอดว่าเชื่อเชื่อเชื่อชั้นแบบว่าเชื่อแบบจะใช้ธรปนามอะไรเดียวเชื่อเชื่อเหอะว่าเด็กคนนี้ทําได้ แล้ววันนี้ผมก็เป็นอีนึงสิ่งที่ผมจากพิสูจน์ให้เขาเห็นเหมือนกันแล้วจุดที่ทให้เราคิดบอกว่าเราต้องสู้เราต้องเดินต่อแฟนคลับครอบครัวทีมงานที่เขาเหนื่อยไปกับเราอะไรเงี้ยมันเป็นแรงผลักดันให้กับผมแบบในทุกๆวันจริงๆว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้มีแค่เราคนเดียวที่เหนื่อยมันมีอีกหลายคนที่เชื่อมันในตัวเราแล้วถ้าเราไม่เชื่อมันในตัวเองมันคือการที่ทําลายความรู้สึกของเขาหรือเปล่าที่เขาแบบเฮ้ย ใช่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเราก็แค่เลือกความมั่นใจกลับมาแล้วก็ทํามันห้ทําให้ดีที่สุดมันมีอะไรที่วันนี้เขาทําให้เรารู้สึกว่าเขาภูมิใจในตัวเราคือเราอะไรเป็นแบบก็เขาพูดกับผมตลอดว่าผมสู้แล้วก็ทําคือแบบว่าทําแบบเต็มที่ตลอดไม่เคยแบบว่างอแงหรือว่าเกี่ยงอะไรเงี้ยคือมาอะไรมาก็มาเหอะก็มาดิครับเพราะฉะนั้นแล้วคือโอกาสตอนนี้คือมาได้อีก ผมอะพร้อมที่จะทําแบบเต็มที่จริงๆแล้วผมแบบอยากทาผลงานทุกอย่างให้มันดีวันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนรอคอยไม่ถามไม่ได้หรอคุณตาอู๋ค่ะเขามาเขามาทันเวลาอันนี้ต้องรอดูครับว่าเขาจะทันหรือเปล่า <laughs> ซึ่งอันนี้เขาเขาอยากมามากพูดถึงพี่ตาอู่นะครับเขาเขาอะอยากมามาโดยตลอดซึ่งงานเนี่ยมันมีมาก่อนก่อนที่จะมีวางโปรเจกต์ของผมตรงวันนี้ด้วยซ้ําซึ่งตัวเขาเองเขาก็เสียใจมากๆที่แบบว่าเขาไม่ได้อยู่มาดูแบบ ในเวลานในเวลางานจริงๆแต่ว่าตัวเขาเองอ่ะก็ให้กําลังใจข้างหลังตลอดแล้วก็คอยแบบเออสู้ๆแบบทําให้เต็มที่นะอะไรเงี้ยก็เขาก็คอยแบบภูมิใจกับเราแล้วก็คอยแบบซัพพอร์ตเราแบบจริงๆอะ่ะพี่อ๋อเป็นซัพพอร์ตซัพพอร์เตอร์มือแบบนัมเบอร์วันอยู่แล้วซัพพอร์เตอร์นัมเบอร์วันจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าตัวถึงตัวเขา,าอ่ะมาไม่ได้แต่ใจเขาว่าส่งไม้ผมแน่นอนอันนี้แบบพูดจริงๆแล้วเขาเขารู้สึก เสียใจลึกๆแล้วเขาก็งอแงผมตลอดว่าเขาอยากมามากๆมากๆจริงๆเขามาไม่ได้จริงเหรอแต่ว่าไม่รู้มาแบบมาไม่ทันแต่ไม่รู้เดี๋ยวเขาอาจจะมาเซอร์ไพรส์ก็ได้ต้องรอดูต้องรอดูเออโอเคก็ต้องรอชมเนาะใช่ครับแต่จริงๆทุกคนอยากให้เขามาแหละรวมถึงอัพโหดด้วยใช่ผมก็อยากให้เขามาอยู่แล้วเออถ้าเขามาทันเวลาอยากบอกอะไรเขาก็ าเขามาทันเวลาก็ไม่ก็แค่รู้สึกว่าเออขอขอกอดสักทีหนึ่งแล้วกันรู้สึกว่าเออพี่วันนี้ผมทําได้แล้วนะเขาก็ภูมิใจนะตอนที่เขาได้เห็นเราแบบร้องเพลงนี้เขาเห็นเราตั้งแต่โปรเซสแรกๆเหมือนกันตั้งแต่ร้องเพลงนี้ให้เขาฟังอุ้ยสไตล์นี้ไม่เคยได้ฟังจากอับโรสแม้กระทั่งท่าเต้นแบบนี้ที่เขาเห็นแล้วเขาชมว่าเออเต้นดีขึ้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่อู๋เป็นคนที่มาตรฐานสูงมาก การที่เขาจะชมมาแต่ละทีนี่คือแบบอโอ้โหดีใจดีใจเดี๋ยวรอดูแต่ว่าเ,เชื่อเชื่อมั่นว่าเขาภูมิใจอยู่แล้วเร,เรียกว,ว่าเป็นอีกหนึ่งแรง,แรงขรับถอยที่เดินข้างกันมาเรื่อยๆเนาะอยู่แล้วแล้วก็เดินต่อนะต่อกันไปคู่กันไปครับโอเคอ่ะสุดท้ายแล้วเนาะฝากหน่อยครับผมฝากทุกอย่างที่เป็นออฟโรดฝากงานฝากผลงานในอนาคตฝากซีรีส์ด้วยใช่ก็ฝาก ของผมด้วยนะครับเพลงซิงเกิลล่าสุดของผมก็คือแซงก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ผมตั้งใจทํามากๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่เพลงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีแบบอีกหลายๆเพลงในปีนี้แล้วก็ฝากซีรีส์ของผมกับพี่อู๋ด้วยเดี๋ยววิคเ a m e กมแล้วก็เรื่องอือ่นๆของผมในปีนี้ด้วยอบอกเลยว่ายชอ็อก<อ>บอกเลยว่าทุกอย่างคือไม่คิดว่าเราจะมาแนวนี้ได้ก็รอดูความภูมิใจได้เลยฮะผมจะทำออกมาให้เต็มที่สุด ครับขอบคุณครับขอบคุณครับแ่งมากเนี่ยทุกคนเพิ่ม